สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรพักจีนประโคน ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะ ค่ะ ทราบข่าวสารจากทางเว็บไซต์นะคะค่ะ
ครับ
สามารถค้นดูได้ทั้ง Google นะคะ วันนี้เรียนคอร์ส การต่อเล็บอะคริลิก
เรียนกับครู
ค่ะ
อะไรเหรอครับ
เรียนกับคุณครูตุ๊กค่ะ
ครับครูตุ๊กสอนเป็นยังไงบ้างครับ
คุณครูตุ๊กสอนดีมากค่ะ ค่ะ ตอนแรกประหม่านะคะ เพราะว่าไม่มีความรู้พื้นฐานมาเลย แล้วคุณครูตุ๊ก สามารถสาธิตซ้ำให้ดูอีกหนึ่งรอบถ้ายังไม่เข้าใจค่ะ มากค่ะ
ครับอยากให้ฝากถึงผู้ที่สนใจจะมาหาที่กำลังหาที่เรียนอยู่อะครับ
ค่ะ ผู้ที่กำลังสนใจนะคะ อยากแนะนำ ให้มาเรียนที่สถาบัน Nail Academy เนี่ยค่ะ ค่ะ เพราะว่าได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ค่ะ แล้ว ขอใบ ประกาศนะคะ
ครับแล้วคุณพี่จะเปิดร้านที่ไหนครับจะเปิดร้านหรือยัง
ค่ะ คือต้องการใบประกาศไปยื่นวีซ่านะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ เพราะว่าทราบว่าธุรกิจการเพ้นท์เล็บนี้ เป็นธุรกิจที่เติบโตมากในต่างประเทศ
ครับครับ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ